สวัสดีครับ ผมก็พามาเบิ่งลูกชายผมนะครับ เจ้าโกฮังนะครับเนี่ยเจ้า นี่ นี่นี่ กำลังดื้อหน่อยนะกำลังดื้อ ช่วงนี้เขากำลังดื้อนะครับพี่น้องนี่เห็นนะ โกฮังโกฮังกัดมันกัดแล้วกัดแล้วโกฮังกัดมือแล้ว โกฮังกัดมือเนี่ยมันกัดมือแล้วครับพี่น้อง เขาเริ่มใหญ่แล้วตอนนี้นี่เห็นปะ เขาเริ่มใหญ่เขาจะให้เออ อืมอืมอืมมา เขาก็เลียเบิ่งนะครับกัดเสร็จแล้วเขาก็เลียเบิ่งอ๋อก็ ขยันพ่อเขาเจ็บอ๋อกัดเจ็บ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 อ๋อเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอ๋อ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บเจ็บ อ่าอ่าอ่าโกฮังกัด โกฮังกัดพ่อแล้วโกฮังกัดพ่อแล้ว ดื้อแล้ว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  มันดื้อมันดื้อมันดื้อ